สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน168 bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถมีไว้มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า SUZUKI HAYABUSA นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับรถคันนี้นะครับราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 2 บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับบริษัทราชธานีลิสซิ่งนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับบริษัทที่2นะครับบริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 66,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ตัวนี้นะครับของแต่งก็จะมี เป็นชิวหน้านะครับมีกันล้มนะครับมีกันเครื่องนะครับ มีครอบถังคาร์บอนนะครับแล้วก็ได้ท่อนะครับของแวนแอนไฮมานะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับรหัสติดต่อเราเจ้าคันนี้นะครับรหัส 6 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ